ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ตามมาค่ะ
ไปเก็บ
เราจะไปเที่ยวเขาหุบสวรรค์ อยู่ที่ปากท่อ ปากท่อราชบุรีค่ะ แบบแกะขึ้นไปถ่ายแบบ
อุ้ย อุ้ยแค่เดินแค่เดินขึ้นก็แบบปวดแขนแล้วว่าเพื่อนแล้วแบบว่าเพื่อนให้เราถือกล้องด้วยเย้
ไม่เหนื่อย
ตอนนี้ กล้องกลับมาถือที่หนองแหน เพราะว่าตากล้องนั้นได้
ระวังไม้นะคะ
ตกเขาไปแล้ว จริงๆแล้วเราก็คือตัดคลิปแล้วก็ถึงภูเขาเลย อันเนี้ยที่ที่เดินเดินนะอันเนี้ยหลอกเราไม่ได้เดินจริง
ถ้าชอบความ adventure ก็มา แต่ถ้าแบบ มันลำบากอะอย่ามาเลย
ถ้าว่างนะคะก็มาเลยค่ะ
ขอทิชชู่มั้งดิ
อย่าหาทำ
ก็เนี่ยเราก็มาถึงที่ที่สองแล้ว
จริง
ถึงที่ที่สอง
ใช่ไหม
จริง
แล้ว ถึงที่ไหนคะ
วัดหินกรองเราก็กำลังจะไปขึ้นรถเราต้องจอดรถไว้ข้างล่างบริเวณวัดข้างล่าง
ที่นี่มีบริการรถขึ้นเขา
อ่ะมา
ทรัพย์สินเงินทองเงินทองมากมายกินไม่ไหวใช้ไม่หมด
นี่เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วเรากำลังจะเดินเข้าไป
เป็นตลาด
feel อะเหมือนเดินอยู่เชียงใหม่
มีแล้วนะ
ฉันเป่าชวนมา เข้ามาเอง
ที่นี่ถ้าใครจะซื้อของกินแนะนำให้เดินให้สุดก่อนนะคะ เพราะของกินเยอะมาก คุณออย
ก็สำหรับ ดิฉันเองก็มีความรู้สึกว่า เออ มันก็เก๋ ของกินก็เยอะ แล้วก็ราคาไม่แพง ถ้าใครสนใจก็มาได้ แล้วก็อร่อยด้วย เยี่ยม
ค่ะและที่นี่นะคะ จุดนั่งพักดีมากเลยค่ะ แบบโอ้นั่งได้ทุกที่เลยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
เรือนจำกลางราชบุรีค่ะ แล้วอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยง
เที่ยงยี่สิบหกนาที
กำลังปลูกต้นทานตะวันด้วย ถ้าทานตะวันขึ้นก็คืองามหลาย
อะไรนะ
งามหลาย
สำหรับใครที่ ชอบคาเฟ่ชิคๆนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะๆก็แนะนำว่าให้มาค่ะ เพราะว่าบริการก็ดีอาหารก็อร่อยราคาแล้วก็ไม่แพงมากด้วย ใครที่ชอบก็อย่าลืม มานะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปพักหาที่พักผ่อนก่อน แล้วเราก็จะไปกันที่ไปที่เขาหิน ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งของเพื่อนสาวข้างหลัง
อุ้ยแรงนะ ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
แรง
ไปหาที่ถ่ายรูปชิคๆกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเวลา
ค่ะ
สี่โมงเย็นเป็นเวลาของแดดดีเหมาะกับการถ่ายรูป
ได้ไหม
แต่ตอนนี้ร้อนร้อนเกินไป
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวแสงจะไม่ทันแสงที่ห้วยแม่เต็ง คือเราเนี่ยเสร็จจากตรงเนี้ยปุ๊บเราก็จะไปที่ ไปที่ไหนเร็วค่ะคุณ
ห้วยไม่แต่ง
ค่ะ เราจะก็จะไปถ่ายรูปชิคๆกัน ตามมาเลยค่ะ
ชิคแค่ไหนคะ
ก็ชิคมากอะค่ะ
อ๋อแรงนะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึง ห้วยแม่เต็งแล้ว ตรงนี้เราก็เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขื่อนน้ำล้นใช่ป่ะตรงเนี้ย
ฝายน้ำล้นหรือประตูน้ำล้น
ฝ่ายน้ำล้น ก็จะมีแบบ
เป็นประตูน้ำ
ภาพกราฟฟิตี้ให้เรามาถ่ายรูปเล่น อ่า ดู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  แล้วก็ ฉากข้างหลังเราเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ ที่เขื่อน เราจะมาถ่ายรูปเล่นกัน
และที่นี่คือ ถ้าอยาก อะไร <laughs> และนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ของ ที่เลยลงที่เลยจะมือนิดหนึ่งมาทางตรงนั้นใช่ไหมคะห้วยแม่เต็งขี่รถแล้วก็มาทางนี้ ดูบรรยากาศรอบๆได้ก็จะมาสำหรับการมาถ่ายพรีเวดดิ้ง เพื่อนก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งเหมือนกันนะคะแต่งกับ
ยังไม่มี ยังไม่มีผัว
ใครคะ อืมเพื่อนยังไม่มีใครนะคะสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ในไลน์พรทวีปเอี่ยมสะศรี
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ เป็น vlog สั้นๆโง่ของช่องเราสำหรับใครที่แบบ ดูแล้วชอบอะไรเงี้ยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ติดตามพวกเราด้วยนะคะ